11 กรกฎาคมช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 490 สวัสดีและยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 EP ที่ 490 ขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมาขอบคุณจริงๆสำหรับ บรรดาชาวนักสะสมทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้เข้ามาชมเพื่อศึกษาหาความรู้และความบันเทิงป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้ FC ฮะเป็นรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP นี้เดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันงานกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานักสะสมหรือว่าหลายคนหลายท่านที่กำลังรอรับชมอยู่อยากจะรู้ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ FC ฮะราคาเหรียญชนิดราคาเดียวกันเมื่อวานนี้อาจจะราคาหนึ่งวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะอีกราคาหนึ่งทั้งซื้อเข้าและขายออกเพราะว่าเหรียญชนิดราคาเดียวกันปีพศเดียวกันแต่สภาพผิวเหรียญอาจไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า FC ฮะป.ปลาจบแล้วป.ปลามีงานรออยู่ <laughs> ด้านบนสุดมีใครอยากได้ไหมนักสะสมก็ขอติดมากันช่วงนี้เขาคงจะรู้แล้วว่าเหรียญเหล่านี้ไม่ใช่ราคาเหรียญหลักแสนไม่ใช่ราคาเหรียญ 50,000 40,000 จริงๆแล้วอะไรประมาณนั้นคงจะไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> เขาก็เลยขอส่งเท่าหน้าเหรียญกันมาบ้าง FC ฮะถ้าใหม่ขึ้นมาไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเราก็ช่วยรับซื้อกันเข้ามาแต่อย่างนี้เขาก็ขอส่งเท่าหน้าเหรียญนะอะไรประมาณนั้นแหละ โอเคเนาะด้านบนสุดเป็น25สตางค์รวงข้าวสภาพผ่านการใช้งานฮะ FC ฮะประมาณนี้นะก็มีคราบอะไรประมาณนี้แหละค่ะเอาง่ายว่าผ่านการใช้งานเกรด C ดีกว่านะอ่ะ ผ่านการใช้งานเกรด C หรือต่ำกว่าเกรด C ก็ยังได้ FC ฮะเหรียญละ1บาทเท่านั้นเองนะเพื่อใครเอาไปทำประโยชน์ได้ FC ฮะป.ปลาก็ไม่ได้ราคาได้กำไรเลยนะไม่ได้กำไรเลยมากมายเลย FC ฮะก็โอ้โหน้องก็ฟังแต่ว่าขายออกเหรียญละ1บาทก็แล้วกันอ้าวเผื่อมีใครอยากได้ใครไปทำประโยชน์ได้มากกว่า1บาทป.ปลาก็ยินดีด้วยเหรียญละ1บาทเท่านั้นเอง25สตางค์รวงข้าวแล้วก็ขยับมาตรงนี้เป็น50สตางค์รวงข้าวต่ำกว่าเกรด C เช่นเดียวกัน ใครอยากได้ก็เหรียญละ1บาทเท่านั้นเองเอาให้สังเกตดูสภาพผิวนะ FC 1บาท หลังจากนั้นต่อมาด้านท้ายเนี่ยจะเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านการใช้งานก็ผ่านน้อยจัดๆตรงนี้นะฮะ FC เอาใครอยากได้ฮะเหรียญละ3บาทเท่านั้นเองเขาเป็นเหรียญเก่าเก็บนะ แสงไฟอาจจะไม่ค่อยดีนะ FC เนาะภาพจะมัวไหมเอาใครอยากได้ FC 5นี้เป็นเหรียญเก่าเก็บนะประมาณเหรียญละเท่าไหร่เอ่ย3บาทนั่นแหละ FC นะสภาพผิวก็ยังคงเดิมอยู่นะฮะสภาพผิวยังคงเดิมอยู่ขอเหรียญละ3บาท ก็ลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเอา FC ฮะจบตรงนี้แล้วเนาะขยับลงมาดูแถวเหรียญใหม่เลย เหรียญใหม่เอา FC ใครอยากได้ฮะเขาใหม่ ใหม่แบบคล้ายๆว่าถ้าบอกว่ามีคราบไหมนี่น้อยจัดเลยนะก็ถือว่าให้ปาปาบอกว่าเป็นเหรียญใหม่กันเลยดีกว่าเนาะวันนี้เนาะขอสักวัน 25 สตางค์รวงข้าวแล้วก็50 สตางค์รวงข้าว FC ฮะดูนะฮะ FC ถือว่าเป็นเหรียญที่ไร้คราบกันเลยมีก็มีน้อยจัดประมาณเนี้ย ปาปาก็ไม่มั่นใจว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่เราก็เคยขายกันประมาณเหรียญละประมาณระดับนี้ก็ประมาณ 7-8 บาทใช่ไหม FC นะ เหรียญใหม่ก็ต้องดูด้วย FC ฮะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในระบบไหนนะอันนี้ถือว่าอยู่ในระบบที่ถือว่าดีกันเลยทีเดียวอันนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมดีเลยอย่างเงี้ยเขาเป็นเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านการใช้งานก็ผ่านการใช้งานน้อยใช่ไหมฮะปาปาก็พยายามแยกสภาพผิวไว้ให้ก็ลองดูเนาะเอาลองพิจารณาเอาด้านบนใช่ไหมที่ปาปาบอกว่าเก่าเก็บผ่านการใช้งานน้อยอะไรประมาณนี้ก็เหรียญละ3 บาท แต่ตรงนี้เขาไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็ผิวระดับถือว่าสดใสกันเลยทีเดียว FC ฮะ ใครอยากได้ฮะ ก่อนหน้าโน้นเขาจะแชมป์กว่านี้ไหมปาป่าไม่มั่นใจปาป่าจำได้ปาป่าเคยขายออกเหรียญละ8 บาทใช่ไหมเคยนำเข้ามาอยู่ครั้งหนึ่งมั้งถ้าปาป่าจำได้เอาวันนี้ FC ฮะใครอยากได้ก็ประมาณเหรียญละปาป่าไงดีเอ่ยเนาะ เอาวันนี้ปาป่า ขอเหรียญละ6 บาทแล้วกัน5 บาทก็ FC ฮะจะทำให้ราคาเหรียญนั้น drop เกินไปไหม เนาะเพราะเขาก็สภาพสวยงามอยู่นะ FC สวยงามอยู่นะ เดี๋ยวปาปาดูตาเปล่ากันนั่นแหละ FC ฮะปกติจะอยู่ที่8 บาทไหมนะแต่ปาปาลั่นไปแล้วเอาปาปาขอเหรียญละเท่าไหร่ขอเหรียญละ6 บาทใช่ไหม เอาปาปาขอแค่เหรียญละ6 บาทก็ลองบอกแอดมินดูเอาคุยกับแอดมินดูเอานะเนาะ25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์ลงข้าวสภาพไม่ผ่านการใช้งานสภาพอยู่ระดับนี้ขอเหรียญละ6 บาทถ้าหากปาปาคัดเจอแชมป์จัดๆก็จะไปที่เหรียญละ8 ถึง 10 บาทแต่ปาปาไม่มีเวลาคัด FC นะพอไม่มีเวลาคัดเหรียญเนี่ย ไอ้คันเราจะไปขายเหรียญละ8 บาทเท่าราคาที่ปาปาเคยขายไว้สูงสุดสวยสุดเนี่ย ก็ไม่มั่นใจแล้วไงใช่ไหมฮะเพราะว่าปาปาไม่ได้ไปคัดสภาพเหรียญต่อเหรียญก็เลยต้องให้ไป6 บาทก่อนถือว่า FC ก็ได้ดีอยู่นั่นแหละนะเนาะอ่ะขอเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองขยับเลย FC จบแล้วนะเราลงมาแถวล่างเลยนี่คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานฮะ2 บาทที่ระลึก4 วาระไม่ซ้ำมีอยู่1ชุดแล้วก็5 วาระ5 วาระมีอีกกี่ชุดเนี่ย มีอยู่อีก3ชุด FC ฮะนะก็บอกกันตรงๆเลยว่าชุดนี้7 4 28 FC ฮะ4วาระไม่ซ้ำไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยก็ชุดละ28 บาทนะก็โดนเหรียญละ7 บาทไม่ถึง10 บาทเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ FC นะก็บอกตรงๆเลยเหรียญละ7 บาท FC ฮะไม่ถึง10 บาทนะฮะ7 4 28นะ28 บาทเท่านั้นเองใหม่เลย FC หลังจากนั้นก็ขยับมาดู5วาระ7 5 35 บาทเท่านั้นเองถ้าเป็นสมัยก่อนจะต้องจ่ายกันระดับ50 บาท นะก็ถือว่าปามาลดราคาให้แล้วกันก็ถือว่าช่องเรามาลดราคาให้โอเคเนาะ5วาระ ชุดละ35 บาทโอ้โหถูกมากเลย FC เป็นเหรียญใหม่นะฮะมีกันอยู่3ชุดเท่านั้นเองโอเคเนาะคุยกับแอดมินได้เลยเมื่อกี้ลืมแจ้งใช่ไหมสำหรับนักสะสมท่านใดที่ต้องการซื้อเหรียญนะ FC หากเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งปาปาแนะนำเลยนะว่าปาปาขึ้นตรงนี้ก่อนเนาะปาปาขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เลยนะ FC ถ้าเบอร์โทรนั้นไม่อยู่ต้นคลิปก็จะอยู่ประมาณกลางคลิปลงไปถึงท้ายคลิปโอเคเนาะถ้าเป็น EP ปาปามาขายเหรียญเดี๋ยวว่าปาปาขึ้นเบอร์โทรให้ไม่ต้นคลิปก็ท้ายคลิปนั่นแหละโทรเข้ามาหาแอดมินถามซื้อเหรียญถามแบ่งปันเหรียญกับแอดมินได้เลยจบแล้วเนาะ2 บาทที่ลึกแถวนี้หลังจากนั้นเราขยับมาดูฮะ2 บาทกาญจนาภิเษกก็ที่ระลึก FC ฮะนะแต่เขาเป็นเหรียญที่รับความนิยมกว่าด้านบนเล็กน้อยก็เหรียญละ15 บาทปาปามีมาฝาก2เหรียญแล้วก็มีปีต้นไม้อีก3เหรียญเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเอง โอเคนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทที่ลึกกาญจนาภิเษกไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็5 บาทที่ลึกวาระนี่อีก1เหรียญ FC ฮะก็สรุปแล้วมี3วาระ4วาระปอปามีอยู่5มีอยู่4 FC ฮะ เป็นวาระเดียวกันขายเป็นเหรียญไปเลยเอา FC ฮะนะเพราะว่า เขาจะซ้ำอยู่วาระเนี้ยเห็นไหมฮะเนาะหรือใครจะแยกเอาอย่างนี้ไปแค่นี้ก่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ย4วาระอ่ะ FC ปอปาขายให้แค่เหรียญละ เป็นเหรียญยังไงดีเป็นชุดอย่างนี้ไหม2 4 6เอาตรงนี้80 บาท FC ฮะนะ80 บาทอ่ะเลือกเอาชุดเนี้ย4วาระไม่ซ้ำเนี่ย5 บาทกาญจนาแล้วก็วาระนี้แล้วก็พระราชินีผม พันปีหลวงใช่ไหมแล้วก็เหรียญเนี้ย FC ฮะ ยังไงดีงงไปหมดเลย FC งงแล้วปาปาลืมไปว่าตรงนี้เป็นเหรียญเดียวกันปาปานึกว่าไม่ใช่เหรียญเดียวกันเดี๋ยวปาปาคิดก่อนนะฮะเอาไปเลย FC เหรียญละ20 บาทไปกันเลยเลือกเอานะเหรียญละ20 บาทก็มีกันอยู่1 2 3 4 5 FC เลือกเอาเลยปาปางง <laughs> 5 บาทที่เลือกไปคุยกับแอดมินเอานะโอเคเนาะให้ไปเหรียญละ20 บาทหลังจากนั้นขยับมาหน้าที่จริงต้อง25นะ FC นะงงถือว่าปาปามลดราคาแล้วกันต้อง25 30 บาทประมาณนั้นวันนี้ขอ20 บาทเอา นะโอเคขยับเลยตรงนี้ก็เป็น5 บาททีนี้แต่ว่าเขาเป็นเหรียญที่ว่า ขาดการเก็บรักษาแต่เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนึกออกไหมฮะ5 บาทเขาควายนั่นแหละนะสภาพเขาอยู่ที่ค่อนข้างจะมอมแมม ขาดการเก็บรักษาเนาะเอาใครอยากได้เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองอันนี้เป็น5 บาทที่เรียกว่า5 บาทเขาควายเนี่ย FC ฮะเราต้องบรรยายกันไงเนาะเพราะเราขายราคาเดิมไม่ได้อย่างแต่ละวันแต่ละ EP ไงเพราะสภาพเหรียญเขาไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ ก็ไปทำความสะอาดเอาปาปาขอเหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองถ้าแชมป์จริงๆก็90ก็100หนึ่งเมื่อก่อนใช่ไหมโอเคเนาะอันเนี้ยเขาเป็นเหรียญผิวเดิมจับอยู่นะแต่ว่าเขาขาดการเก็บรักษาก็เลยดูมอมแมม <laughs> ขอเหรียญละ50 บาทแล้วก็จะมีเนี่ยนักสะสมเขาติดมา FC ครับเหรียญผ่านการล้างอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ FC ฮะลืมละเหรียญเท่าไหร่เนี่ย เหรียญละ13 บาทใช่ไหมเอาเลือกเอา13หรือ12นี่แหละไปคุยกับแอดมินเอานะ ไปคุยกับแอดมินเอา1 2 3มีอยู่4เหรียญนะ10 บาท2สีที่ลึกเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญผ่านการผ่านล้างผ่านน้ำผ่านอะไรมา FC ประมาณนั้นนะเขาจะไม่สวย ปกติถ้าระดับนี้เราก็ไม่รับหรอกแต่นักสะสมเขามี 3-4 เหรียญเวลาก็ส่งเหรียญเด็ดมาเนี่ยทางเราก็ต้องจ่ายช่วยจ่ายกันไปนะรับเกิน5เหรียญบาทนึงอะไรประมาณเนี้ยบอกตรงเลยนะฮะเพราะที่ผ่านการใช้งานผ่านการล้างมาเนี่ยสีผิวเดิมเขาจะหายไป สำหรับเหรียญที่ระลึกเนี่ย FC ฮะถ้าถึงกับล้างแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาแล้วผ่านการล้างมาแล้วเนาะราคาเนี่ยแทบจะไม่เกินนะเหรียญฉะนั้นใครมีเหรียญ10 บาท2สีอย่าไปล้างนะโอเคนะฮะอ่ะปาก็ไม่มั่นใจ4วาระนี้ไปคุยกับแอดมินเอาละกันโอเคเนาะเราขยับกันเลยมาดูเหรียญละ35 บาทกันบ้างไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะนี่คือเหรียญ10 บาท ที่ลึกสีเดียวหรือว่า10 บาทที่ลึกนิกเกิล ก็ต้องบอกว่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละ35 บาทอันนี้เป็นวาระเดียวกันนะฮะเนี่ยด้านหลัง2เนี่ยนะ FC นะ3เหรียญนี่เป็นวาระเดียวกัน ตาดีได้ตาร้ายเสียไม่ผ่านการใช้งานรุ่นนิกเกิลน้ำลุงจับกันบ้างแบบนี้ FC ฮะเนาะไปแล้วว่าปาบอกบ่อยๆเนี่ยนักสะสมทางบ้านก็จะรู้เองแหละนะเป็นนิกเกิลน้ำลุงจับไม่ใช่นิกเกิลผ่านการล้างผ่านสนามมาเอาก็คะเข้ากันไป FC ฮะเหรียญละ35 บาทเท่านั้นเอง แล้วขยับมาดูเหรียญ10 บาทนิกเกิล10 บาทสีเดียวอยู่ในชุดนี่แหละ FC แต่เขาเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเด็ดขึ้นมานะเป็นเหรียญพระรองรองจากเหรียญเด็ดใครอยากได้ฮะ FC ฮะการธนาคารใช่ไหมเหรียญนี้90 บาท แล้วก็FC ฮะเขาเรียกว่าเหรียญ5รอบของพระราชินีพันปีหลวงใช่ไหมFC ใครอยากได้ฮะ มหามงคลเฉลิมพรรษาอะไรประมาณเนี้ย5รอบ FC ก็เป็นเหรียญที่ปาปาบอกชอบที่สุด <laughs> สวยงามออกแบบมางดงามมาก FC ใครอยากได้ฮะ90 บาทเท่ากันเลย2เหรียญนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะที่จริงก็ต้อง100มั้งเดี๋ยวนี้แต่ไม่เป็นไรเอา EP นี้ถ้าปาปาจำราคาไม่ได้ FC ก็ถือว่าถ้าปาปาขายไม่เท่าราคาเดิมถือว่าปาปาลดราคาให้แล้วกันนะ2เหรียญนี้เหรียญละ90 บาท แล้วขยับมาดู FC ฮะบ้านหลังเล็ก2เหรียญสวยงามนะใครอยากได้ฮะ บ้านหลังเล็ก2เหรียญ ขอเหรียญละ100 บาทเท่านั้นเอง ขอเหรียญละ100 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มามีบ้านหลังใหญ่อีก2เหรียญ FC ฮะ บ้านหลังใหญ่ นะเหรียญนี้90เหรียญนี้100ทำไมต้องอย่างนั้น FC ฮะ เหรียญนี้เขาเป็นรุ่นนิกเกิลนะรุ่นนิกเกิลสีนิกเกิลเลยแต่เหรียญนี้เป็นนิกเกิลน้ำทองผิวไฟนะโอเคนะฮะเหรียญนี้ขอ90เขาไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดนั่นแหละ FC นะปาปาจะตรวจสอบให้แล้วล่ะไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่า เป็นผิวนิกเกิลนะนิกเกิลน้ำลุ้งตีกันแบบนี้นิกเกิลอันนี้เป็นนิกเกิลมีน้ำทองที่ปาปาเองเห็นส่วนตัวว่าสวยสวยไงปาปาก็เลยมาตั้งราคาแบบนี้นึกออกไหมฮะที่เราซื้อขายกันมานานแล้วล่ะเนาะอ่ะ90 กับ 100 บาทโอเคฮะขยับมาดูการไปรษณีย์กันบ้างเหรียญนี้การไปรษณีย์แล้วก็อะไรนะทรงนำชนบทใช่ไหม การไปรษณีย์กับทรงนำชนบทสภาพสวยงาม FC ฮะใครอยากได้เหรียญละ160 บาท160 บาทเท่านั้นเอง นานกว่าจะเข้ามานะหลายวัน อ่ะหลังจากนั้นขยับมาดูเจ้าฟ้านักวิจัยแล้วก็วาระเนี่ย FC ฮะใครอยากได้ฮะ พระชนมายุ36รอบอะไรประมาณนี้ F6 พรรษาโทษที FC 36พรรษาใครอยากได้2เหรียญนี้ผลิตออกมา 200,000 เหรียญขายเท่ากันไปเลยเนาะ180 บาท นะฮะขาย180 บาทเหรียญนี้ก็หายากเหมือนกันนะเพราะจำนวนการผลิตก็ 200,000 เหรียญด้วยกันแล้วมาดูเหรียญที่ได้รับความนิยม FC ฮะ เหรียญนี้ใครอยากได้ กล้วยไม้อาเชียนครั้งที่6อ่ะ350 บาท350 บาทก่อนหน้านู้นราคา400กว่าบาท400โอเคเนาะใครอยากได้ฮะ กล้วยไม้อาเชียนครั้งที่6เหรียญละ350 บาทเท่านั้นเองรู้ราคากันแล้วเนาะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างถือว่าไม่ผ่านการใช้งานสดใสแชมป์กันเลยทีเดียว FC ฮะสำหรับ10 บาท2สีนิก10 บาทสีเดียวที่ระลึก FC หรือว่า10 บาทนิกเกิลโอเคเนาะจบละหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญ20 บาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10กันบ้างเอาด้านหน้า หลังจากนั้นเป็นวาระเดียวกันด้านหลังทั้งหมดเลย FC ฮะใครอยากได้เหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองนักสะสมก็ขอติดมาเรื่อยนะเขาขอติดมาเรื่อยเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่10เหรียญละ25 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นเหรียญสีผิวน่าเก็บสะสมเลย FC ฮะรู้สึกว่าเหรียญชุดนี้จะมีเท่าไหร่นะ18 วาระปายังไม่มีเวลาไปจับข้อมูลยังไม่มีเวลาไปศึกษาข้อมูลแล้ว <coughs> ก็ขายกันไปอย่างนี้ก่อนนะ FC เนาะเหรียญละ25 บาทนะตรงๆกันไปก่อนเลยหลังจากนั้นก็ขยับมาดูสมัยรัชกาลที่9 FC ฮะไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะเหรียญถ้วยใช่ไหมเหรียญนี้ก็ประมาณสัก30 บาทนะไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ก็30 บาทแต่พอมาถึงกาญจนาเนี่ยเหรียญ FC 5กาญจนาปกติราคาก็จะสูงกว่าเหรียญวาระย่อยๆอยู่แล้วสำหรับ20 บาทที่ลึกใครอยากได้ฮะเหรียญละ50 บาทสวยเลยนะผิวนี่เป็นผิวนิกเกิลน้ำลุงแต่เหรียญนี้เขาจะเป็นผิวนิกเกิลน้ำทองนะกาญจนาภิเษกถึงสภาพผิวเดียวกันเนี่ยราคากาญจนา20 บาทที่เนี่ยก็แพงกว่าอยู่แล้วเหรียญนี้50 บาทเมื่อก่อน60 บาทฮะถือว่าวันนี้มาลดราคากับ FC ช่องของปาเล็กน้อยเนาะหลังจากนั้นเอาไปกันเรียบๆง่ายๆฮะเหรียญนี้ไม่มีอุก็ถือว่าเหรียญปั๊มผิดพลาดที่เขาเรียกว่า ไม่มีอุณาโลม ปาตรวจสอบไปแล้วอ่ะปามีอยู่เหรียญเดียวปามาให้เลยปาเอาตัวอย่างมานะตัวอย่างมาให้เหรียญนะขอแค่เหรียญละ100เท่านั้นเอง นะ วันนี้นะฮะวันหน้าก็กลับไป150 120อะไรประมาณนั้นมั้งขึ้นอยู่กับวันและเวลานะ FC โอเคนะเอาวันนี้ปาให้ไปเหรียญละ100 บาทไม่มีอุนะเหรียญแปลกนั่นแหละ100 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ชุดเนี่ย FC 5 วาระเดียวกันใช่ไหม20 บาทนิกเกิลแล้วก็10 บาท2สีที่ลึกอยู่ในแพ็คแบบนี้เลยเนาะเขาสร้างมากันแบบนี้เอาใครอยากได้ FC ฮะใครอยากได้ชุดละ65 บาทใหม่สวยงามเฉพาะซองเขาก็สวยแล้ว FC นะสวยแล้วแค่เพียง65 บาทเราสักคนใดคนหนึ่งฮะเอาไปเก็บสะสมนะเก็บสะสมเหรียญขั้นตอนแรก FC ฮะหากเป็นไปได้นะก็อยากจะบอกว่าเราอย่าไปหวังเก่งกำไรมากนักแต่อันนี้พูดถึงนักสะสมที่เข้ามาใหม่นะฮะแต่สำหรับนักสะสมมืออาชีพที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ขายมาตั้งแต่ดึกนานแล้วดำบันแล้วเนี่ยเขาก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่สำหรับ อันนั้นเขาก็ต้องหาแบบซื้อไปเก็งไปหากำไรไปแต่ปาปาก็บอกว่านักสะสมที่เข้ามาใหม่เนี่ยเราซื้อเหรียญครั้งแรกปั๊บให้ซื้อบอกตัวเองว่า ซื้อเพื่อคุณค่าทางจิตใจสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจแล้วเนี่ยเราจะได้สบายใจ FC ฮะเนาะมาจบแล้วใช่ไหม แถวนี้ขยับมาเลยเหรียญนี้60 บาทเท่านั้นเองFC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทคุดปี17เหรียญนี้60 บาท FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานน้อยต้องบอกแบบนี้เลยนะFC ดูเอานะฮะ ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยเลยดูผิวเหรียญตัวเปล่าถ้าเป็นเหรียญล้างก็อีกกรณีหนึ่งเหรียญล้างนะถ้าเหรียญเขาเก่าแล้วกร่อนแล้วล้างยังไงเขาก็ยังเป็นเหรียญผ่านการใช้งาน FC ดูเนื้อผิวนะฮะ เหรียญนี้ดูเนื้อผิว ด้านหลังแล้วก็ขยับไปดูด้านหน้านะแล้วก็ดูขาแว่น F4 ฮะเหรียญนี้60 บาทเท่านั้นเองวางลงนี้เลยเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวป้าเปรียบเทียบสภาพผิวให้ดูเหรียญนี้เป็นผิวอมทองเลยเห็นไหมฮะ สุดๆแล้วถือว่าใช้ได้เลยอมทองหมายความว่าเหรียญที่ผิวนิกเกิลอมทองที่ถือว่าดีที่สุดเอาใครอยากได้ FC เหรียญนี้60 บาทดูสภาพผิวนะฮะ60 บาทผ่านการใช้งานน้อยเหรียญนี้ถือว่าไม่บอกว่าไม่ผ่านดีกว่าเนาะ150 บาทเท่านั้นเองเฉพาะวันนี้นะ150 บาทป้าก็จะนำเข้ามาง่ายนะสภาพผิวแชมป์ระดับเนี่ยโอเคไหมฮะ150 กับ 60 ไปกันเลย1บาทคุดปี 17 หลังจากนั้นทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะโลหะเงินเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึก FC5 ซึ่งผลิตมาก่อนวาระอื่นๆซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางค่อนข้างเล็กกว่าวาระใหม่ๆที่เขาสร้างมาทีหลังนะนี่คือของราช25 ปี 25 ปีของราชด้านหน้าและด้านหลัง FC5 ทั้ง3เหรียญนี้ ใหม่ใหม่เหมือนกันไม่ผ่านการใช้งานจนประปาแยกสภาพไม่ออก FC ฮะนี่คือเหรียญโลหะเงินนะฮะเหรียญกระสาบโลหะเงินใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้เหรียญละ300 บาท เขาใหม่สวยงามเท่าเทียมกันเกือบจะทั้งทุกกระเบียดตารางนิ้วเลย FC ฮะนะ ชอบเหรียญไหนบอกแอดมินเอานะฮะ นะถ้าเหรียญมีคราบมีอะไรมากๆเนี่ยปะปาก็ลดราคาอยู่แล้วแต่เหรียญเขาค่อนข้างสดใสเท่าที่ปะปาตรวจสอบดูโอเคเนาะเหรียญละ300สักคนละเหรียญ FC ฮะน่าเก็บสะสมสำหรับเหรียญ10 บาทที่ระลึก ของราช25 ปีโอเคนะมีแค่3เหรียญเหรียญละ300เท่านั้นเอง ขยับเลย FC ฮะหลังจากนั้นจะเป็น ทองแดงเขาชีจันก็เป็นสภาพเขาเก่าเก็บแล้วล่ะ FC ใครอยากได้ฮะเหรียญละ80 บาทนะปาปาก็ยังไม่เจียนจัดเลยแต่ว่านักสะสมจะไปร้องตัวเองเจียนจัด FC ก็คงจะไม่ไหวเนาะว่านักสะสมช่องปาปาก็อาจจะมีคนอยากได้วาระนั้นเหรียญนี้ชิ้นราคาเท่านั้นเท่านี้อ่ะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้80 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะวางไว้หลังจากนั้นมาดูเหรียญราคาหน้าเหรียญ100 บาทที่ลึกวาระนี้ สภาพสวยกว่า EP ก่อน นะใครอยากได้ฮะเหรียญละ โอ้โหถือว่าราคานี่ปา drop ลงอย่างมากเลยเนาะก็ไม่เป็นไร รอแค่ความนิยมมากมายแต่ FC อย่าไปซื้อเหรียญตอนราคาเขาสูงตอนความนิยมเยอะนะฮะ ปาบอกเลยข้อมูลยังไงเขาก็เป็นเหรียญ50 บาทที่ระลึกนะอย่าเพิ่งใจถอดหากว่าราคาณปัจจุบันวันนี้ราคาไม่แพงใครอยากได้ฮะเหรียญละ180 บาทเท่านั้นเองนะ ที่จริงปาไม่อยากจะขยับราคาลงเลย FC แต่ว่า พอเหรียญเข้ามาอีกอย่างก็คือความนิยมไง FC นะนักสะสมก็ยังไปนิยมเหรียญอื่นๆกันก่อนมากกว่าอย่างเงี้ยเหรียญอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรารับมาแพงแล้วขายแพงอยู่เนี่ย เหรียญก็จะดองอยู่ที่เราใช่ไหมเราก็จำเป็นต้องปล่อยออกถ้าเราจะไม่รับเข้ามาเราก็เคยรับนักสะสมของเราอยู่ประมาณนี้ก็ให้ติดมากันได้บ้างโอเคเนาะเหรียญละ180 บาทราคาหน้าเหรียญ100 บาทที่ระลึก ขยับมาดู50 บาท FC ฮะนี่เป็นเหรียญชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาทแต่วาระนี้ FC ฮะ2วาระนี้ผลิตออกมาจากโลหะเงินหรือว่าเนื้อเงินซึ่งมีความพิเศษกว่าเหรียญ50 บาทนิกเกิลนึกออกไหมฮะแน่นอนราคาก็แพงกว่าอยู่แล้วจำนวนการผลิตน่าจะอยู่ทั้ง2วาระนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ FC 200,000 เหรียญหรอใช่ไหมถือว่าผลิตน้อยนะ 100,000 เหรียญ200,000 เหรียญเนี่ยปาว่าราคาควบกล้ำเนี่ยยังถือว่าต่ำด้วย ใครอยากได้ฮะรู้เนาะความนิยมและหายากกว่าถึงจำนวนการผลิตหากเท่ากัน FC วาระนี้หายากกว่านะ นักสะสมเขาน่าจะชอบเก็บวาระนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยไม่ค่อยจะเห็นออกมาเผยโฉมเท่าเหรียญนี้วาระนี้โอเคเนาะ สภาพผิวเหรียญเนี่ย ก็ถ้าเป็นผิวเหรียญตัวเปล่านี่ถือว่าแชมป์เลย นะเพียงแต่ว่า <coughs> เขาจะไม่เต็มที่ตรงอะไรลวดลายของเหรียญ FC ฮะนะ เอาใครอยากได้เนาะก็ประมาณเนี้ยเหรียญนี้850 บาท850 บาทสวยกว่าเหรียญเมื่อวานนะเหรียญเมื่อวานที่ตกอะไรนะที่หลุดจองใช่ไหมที่ปาขายไปนะเขาก็มีตำหนิอยู่บ้างจุดหนึ่งที่ปาชี้ให้ดูใช่ไหมแต่เหรียญนี้เขาไม่มีนะเขาไม่มีจุดตำหนิคือการตัดรอนราคาเหรียญทันที FC ฮะใครที่ส่งเหรียญขายแอดมินก็จะขยายดูทั้งหมดเลยนะเพราะเวลามานำเสนอขายเนี่ยปาก็จะชี้จุดตำหนิให้ดูเท่าที่ปาหาตำหนิเจอแต่เหรียญไหนไม่มีปาก็บอกว่าไม่มีฉะนั้นเหรียญนี้ FC ฮะเมื่อวานนี้เหรียญนึงจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรร้ายแรง FC ฮะแต่ว่าถ้ามีตำหนิมีขีดเนี่ยมีข่วนเนี่ยก็ต้องลดราคาลงนะเอาเหรียญนี้850 บาทถือว่าผิวเดิมสวยสุดๆไร้ตำหนิ FC ฮะพูดถึงกลางเหรียญทางด้านหลังและก็ด้านหน้านะ850 บาทอย่างเหรียญเนี่ยความนิยมมากกว่าหาพบเจอได้ยากกว่า FC ฮะเดี๋ยวจะบอกทำไมหรอจำนวนการผลิตเท่ากันทำไมคุณปาบอกว่า หายากกว่าเหรียญนี้ที่ปาบอกเบื้องต้นข้างต้นว่าเขาน่าจะเกิดได้รับความนิยมกระแสตั้งแต่สมัยก่อนแล้วไงนักสะสมเนี่ยเขาจะมาขายออกวันนี้เขาก็ยังเสียดายอยู่นึกออกไหมเขาก็เลยเก็บไว้ก่อนเพราะเป็นช่วงราคาเหรียญลงราคาไงนะ ซื้อเข้าขายออกไม่แพงเขาอาจจะเก็บไว้ก่อนเลยประมาณเนี้ย FC ฮะเหรียญนี้ 1,050 บาท 1,050 บาท ป.ปลาก็ขายราคาสูงกว่ากันมาตลอดอยู่แล้วนะไม่ใช่ ป.ปลาหายากเจอมาเหรียญนึง ป.ปลาจะมาดั้มราคาขึ้นไม่ใช่นะฮะราคาเขาใกล้เขาก็ระดับนี้แล้วไกลกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะตั้งแต่ ป.ปลาทำรายการทีแรกก็น่าจะขายราคาสูงกว่ากันเล็กน้อยอย่างเงี้ยเอาอันนี้ 1,050 บาท FC ฮะสวยจัดๆนี่ 1,200 1,300 ป.ปลาก็เคยขายมาแล้ว 1,500 มั้งย้อนหลังปีที่แล้วเอาวันนี้ FC ฮะเหลือแค่ 1,050 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะวางไว้ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายพร้อมคำบรรยายและราคาขาย FC ฮะนี่คือเหรียญค่อนข้างสภาพใหม่เลยทีเดียวเป็นรูปแบบของพระเศียรเอียงนะของสมัยรัชกาลที่10 FC ฮะรูปแบบพระเศียรเอียงใครอยากได้ เหรียญละ150 บาทเท่านั้นเองถ้าสภาพเขาหย่อนกว่านี้ราคาก็จะหย่อนนะ FC นี่เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะเนาะอ่ะ FC ดูเอานะฮะ นะ150 บาท ใครอยากได้เอาไปเลยสภาพสวย โอเคเนาะหลังจากนั้นขยับมาดู ป.ปลาว่าจะยังไม่ทันแบ่งปันนะอยากจะเก็บไว้ก่อนแต่พอดีเหรียญ ป.ปลาไม่ค่อยจะมีนะนี่คือถือว่าเป็นอยู่ในโหมดของพระเศียรขวางใน FC ฮะ drop จากขวางมาเล็กน้อยเท่านั้นเองถ้าขวางเต็มเนี่ยเหรียญเนี่ยน่าจะประมาณ550 บาท500 บาทอย่างไม่ได้ นะ ป.ปลาก็ขายอยู่ประมาณนั่นแหละนะถ้าขายเป๊ะเลยก็พอ400กับ500 500 กว่านะอันนี้เป็น25 สตางค์รู้สึกเป็นปีพ.ศ. 2537 มั้งเอ้ยโทษที FC 50 สตางค์มั้ง นะใครอยากได้ แน่นอนฮะเหรียญนี้ ถ้าขวางเป๊ะนี่ก็500 550เหรียญนี้ใครอยากได้ฮะเหรียญละ400หายากเหมือนกันนะหายากเหมือนกันอ่ะก็อยู่ในโหมดพระเศียรขวาง FC ฮะตกจากเกรดนี่พระเศียรขวางไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอ่ะ500 บาทถ้าขวางเป๊ะก็500 400 บาทถ้าขวางเป๊ะก็500 500 กว่าอยู่แล้วนะ เอาหลังจากนั้นขยับมาเลยอันนี้เป็นกาญจนา FC ฮะ กาญจนานี่ FC ฮะไม่ใช่เลยตรงนะฮะเพราะเหรียญรุ่นนี้เขาจะปั๊มมาหน้าหลังตรงกันใช่ไหมเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญเอียงนะฮะนะเหรียญเอียงแต่กาญจนาเนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหม มีชื่อเสียงทางด้านราคาสมัยก่อนนะเหรียญกาญจนาตรงขวางเป๊ะเอียงเป๊ะ <laughs> สลับเป๊ะขวางเป๊ะ ราคาไม่ใช่น้อย ป.ปลาก็ยังไม่ได้ติดตามก็ซื้อขายกันเท่าไหร่แม่นยำเลย FC อ่ะ ให้ในนามเหรียญกาญจนานี่เคยมีชื่อเสียงทางด้านปั๊มผิดพลาดราคาแพงลองดูก่อนเนาะเอาใครอยากได้นี่เป็นพระเศียรเอียงนะไม่ใช่เลยตรงนะ เพราะเหรียญนี้ปั๊มหน้าหลังตรงกันต้องเข้าใจนะเหรียญที่ระลึกเนี่ยเขาปั๊มหน้าหลังตรงกันไม่เหมือนเหรียญหมุนเวียนนะอันนี้ถือว่าเป็นพระเศียรเอียง แต่ว่าก็หาพบเจอได้ยากมั้งประมาณนั้นลองดูก่อน FC ฮะ ป.ปลาขอขายเหรียญละ400ไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะเพราะเขาเป็นกาญจนา ในนามเขาน่าจะเป็นเหรียญที่เคยสร้างชื่อเสียงกันมาก่อนก่อนที่ ป.ปลาจะมาเป็นช่อง YouTube ด้วยซ้ำโอเคเนาะ400พอมาเหรียญนี้ FC ฮะเกือบขวางเลย เกือบขวางเลยใครอยากได้ เหรียญนี้เหรียญละ500 บาท ปอปาขอในนามพระเศียร เหรียญปั๊มผิดพลาดในเหรียญกาญจนาใน FC เนาะยังไงก็ <laughs> ปอปาตั้งราคานี้ไปก่อนอ่ะ400อันนี้พระเศียรเอียงนะฮะแล้วก็อยู่ในโหมดใกล้เคียงของขมขวางแล้วแหละเหรียญนี้500 บาท400 500 400 500และหลายครั้งโดนเหรียญละเป็นพันเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอเคเนาะกาญจนาเอียง FC 5เหรียญละ400นะกาญจนาเลยเอียงมาเยอะเกือบขวางเหรียญละ500 บาทแล้วเรามาดู FC ฮะนี่คือ เป็นเหรียญตัวอย่างมั้ง นั้นปอปาได้มา2เหรียญ แล้วก็ปล่อยไปทันควรไปเหรียญหนึ่งก็เก็บไปทำตัวอย่างทำไปครั้งหนึ่งมั้งอ่ะแต่ FC ฮะเหรียญนี้พิเศษเลยใครอยากได้เร็วนะฮะ มีเหรียญเดียว900ดีไหม เขาขายกันเท่าไหร่ใน FC แต่จำได้ว่าเหรียญที่ผ่านมาเหรียญนู้นปอปาขายไป800นะนักสะสมยังไม่พอเลยนะอันนี้ก็อ่ะ ไม่ขึ้น900หรอกนะเดี๋ยวนักสะสมจะบอกว่ามีเหรียญเดียวแล้วปอปาโอ้โห อะไรประมาณนั้นก็อ่ะปอปาให้ไปฮะให้นักสะสมช่องของปอปาฮะเป็นรูปแบบพระเศียรตรงนะซึ่งหายากกว่าพระเศียรขวางพระเศียรเอียงโอเคนะฮะราคาก็จะแพงกว่าพระเศียรตรง FC ไม่ต้องกลัวนะฮะถือว่าตรงเป๊ะเลยถ้าเอียงนิดนึงปอปาก็จะบอกว่าเอียงนิดนึงก็น่าจะตรงเป๊ะเห็นไหมฮะอ่ะโอเคเนาะ800 บาท เท่าเหรียญที่แล้วนะใครอยากได้มีแค่เหรียญเดียวคือว่าตรงเนี้ยเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดทั้งหมดเลยนะโอกาสที่ปาปาจะนำมาวางระดับนี้ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยใช่ไหมสำหรับเหรียญกาญจนานี่ก็หายากอยู่แล้วนะพระเศียรกับขวางพระเศียรเอียงอย่างเงี้ยโอเคเนาะแล้ว25 สตางค์50 สตางค์เนี่ย FC ฮะถือว่าเกือบขวางเลยนะเป็นสภาพค่อนข้างสวยเลยอ่ะจำราคาได้ไหมไปคุยกับแอดมินเอาปิดท้ายรายการเลย FC ฮะสิ้นสุดพระเศียรขวางพระเศียรตรงแล้วใช่ไหมปิดท้ายรายการเลยเหรียญโค้ดฮะ โค้ด25 26 27 และ 28 ไม่ผ่านการใช้งานใครอยากได้รีอาชุดละ240 บาทไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะถ้าผ่านการใช้งานก็แล้วแต่สภาพอ่ะ100 กว่าบาทก็มี106 107 108ประมาณนั้นถ้าผ่านการใช้งานจะจัด105ก็มี104ก็มาแต่วันนี้ FC ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจริงๆนะเนี่ยแอดมินเขาลงทุนให้จะตาย <laughs> ดูก็ใส่เมาส์ใหญ่ให้เห็นไหมฮะโอเคเนาะรักษาสภาพผิวให้เฉยๆ FC นะก็เป็นการลงทุนทางช่องเราเหมือนกันนั่นแหละชุดนี้หายากที่สุดคือโค้ด25 4 ล้านกว่าเหรียญนะมาก็โค้ด26 หายากอันดับที่2จำไม่ได้38 ล้านกว่าใช่ไหมหลังจากนั้นก็ร้อยรู้สึกว่า โค้ด26โค้ด27 28เนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ100เท่าไหร่105 ล้านกับ108 ล้านตั้งแต่จำไม่ได้ว่าโค้ดไหน2วัน2เนี่ย2โค้ดเนี่ย105 ล้านกับ108 ล้านนะโอเคนะฮะอนาคตที่หายากจะจัดก็จะเป็นโค้ด25 และ26นะ26ก็38 ล้านเหรียญก็จริงแต่ว่า ก็ไม่เชิงหาง่ายนักนะเดี๋ยวก็ต่างคนต่างเก็บก็ออกไปจากวงตลาดเหรียญบ้านเราแล้วเราก็หายากไปเรื่อยๆนะฉะนั้นปาปาก็เชิญชวนชักชวนให้ประชาชนชาวไทยเราเข้ามาเก็บสะสมเหรียญกระสาบร่วมกันเนาะ เหรียญกระสาบไทยเราฮะ FC ควรจะ รักษาช่วยกันนะรักษาช่วยกันเก็บร่วมกัน คนละเหรียญ2เหรียญเนาะก็ปะปาก็ชักชวนเชิญชวนประมาณนี้แหละนะก็ใครที่เข้ามาอยู่ในช่องของปะปาใหม่ๆเพิ่งมาค้นพบแต่ท่านชอบเกี่ยวกับการสะสมเหรียญกระสาบแล้วก็ปะปาชักชวนและเชิญชวนเข้ามานะฮะนะเข้ามาแล้วก็ไปทักทายกับแอดมินได้เลยโอเคเนาะ ใครที่ต้องการซื้อเหรียญครับปะปาวางเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะวางเบอร์โทรโทรเข้ามาเลยสำหรับคนซื้อเหรียญหรือไม่ก็อยากเพิ่มไลน์ก็อ่ะมีต่อจากโทรนั่นแหละนะเบอร์โทรเสร็จแล้วก็เป็นเบอร์ ID ไลน์เห็นไหมนั่นแหละ เร็วถ้าชอบใครเล่นไลน์ไม่เก่งเล่นไลน์ไม่เป็นก็สามารถโทรเข้ามาซื้อเหรียญกับแอดมินได้เลยนะ EP ออกไปประมาณจะออกประมาณ บ่ายโมง 9 นาทีของทุกวันหากไม่มีธุระจำเป็นนะแต่ท่านเลิกงาน5โมงเลิกงาน1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มยังทัน FC 5ของวันวันนั้นก็ลองไลน์ลองโทรเข้ามาเลยมาคุยกับแอดมินดูเนาะอ่ะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ก็คงต้อง ถือโอกาสอำลาพาจากกันไปก่อน สุขสวัสดีร่ำรวยเป็นของ FC ทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บ อย่าจนอย่าทุกข์อย่าโศก FC ฮะหมดโรคหมดภัยคลิปนี้สวัสดีครับ